ตรงนี้ก็จะเอ่อ มาข้างหน้า สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้วันที่ สิบห้า เดือนสิงหาคมนะครับ ก็จะเอ่อวันนี้เดี๋ยวจะพามาดูก่อนนะครับว่า ตอนนี้รู้สึกว่ากิ่งหลังนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ากิ่งหลัง กิ่งหลังตรงนี้ ดูจากตรงนี้มันจะมันจะ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอเพิ่มแสงนิดนึง มองไม่เห็น แป๊บนึงนะ ดูจากข้างหลังแล้วนะครับ กิ่งนะคะ กิ่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เขาได้ขนาดแล้วนะครับ หนึ่งในสามของตอของเขียงนี้นะครับ หนึ่งในสามของเขียงนี้ ใบตัวนี้มันบังอยู่นะ ใบข้างหน้าเนี่ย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  ผมพาดูชัดๆนะ ตรงนี้จะเห็นชัดไหม ไม่อยากแตะใบมากเดี๋ยวไม่ไม่ไม่แตกตา โอ้ยผมก็ไม่สบายนะเนี่ยตอนนี้เป็นหวัดนะฮะ นี่ กิ่งกิ่งเอกิ่งหลังนะครับ กิ่งหลังก็จะได้ หนึ่งในสามส่วนของตอของเขียงนะคะ ของเขียงนี้นะคะ นี่ของเขียงนี้นี่ นะครับ ผมก็จะตัดออกแล้วนะครับ ตัดทดนะ นี่เดี๋ยวดูจากดูจากตรงนี้นะครับ มันก็จะเริ่มใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็มันได้อัตราส่วนหนึ่งในสามนะครับ ผมก็จะตัดตัดนะครับ วิธีการตัดก็ตัดจอ ตัดเผื่อหน่อยนะคะตัด ตัดสูงสูงหน่อย มันก็ไม่ชิด มันก็ไม่ชิดลำต้นมากเกินไปนะครับ มันก็ไม่ชิดลำต้นมากเกินไปนะฮะ จากนั้นผมก็จะตัดตรงนี้เลยนะ ตัดแล้วนะครับ ตัดแล้วนะ กิ่งเขาก็จะใหญ่อยู่นะ หนึ่งในสามส่วนนะครับ นี่ ต่อมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นกิ่งหนึ่ง sub main ที่หนึ่ง sub main ที่สอง แล้วก็กิ่ง main นะครับ ผมคิดว่ามันได้แล้วล่ะครับขออนุญาตตัดสูงๆยาวๆไปก่อน ครับ ตัดไปแล้วนะครับ ที่จริงผมจะเอาตานี้นะ อันนี้สูงไป เพราะผมได้คิดว่ามันได้ตำแหน่งตรงนี้แล้วล่ะ เพราะตรงนี้มันจะสูงไป ถ้าเอาตรงเนี้ย อันเนี้ย ผมก็เลยว่าจะตัดออกเลย ถ้าเอาตรงนั้นมันจะสูงไป ตัดละกันนะ เดี๋ยวคอยดูมันแตกตาต่อไปนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เข้าลวดนะครับ ทิ้งไว้ให้เขาใหญ่ ให้เขาฟูก่อน เดี๋ยวตอนนี้จะเข้าลวดใหม่ เพราะมันไม่สวย นะครับ กิ่งหลัง ตรงนี้ผมจะเข้าลวดตรงนี้เอาไว้นะครับ เพราะว่าถ้ารอให้มัน มันกิ่งใหญ่กว่านี้มันจะเข้าลวดลำบาก นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเข้าลวดตรงนี้ก่อน ผมเคย ดัดลวด ดัดกิ่งขนาดนี้แล้วมันมันไม่ค่อยไปนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตั้งแต่กิ่งยังเล็กๆดีกว่าเนาะ แล้วก็ เขียงที่สี่ เขียงที่สี่ตรงนี้นะคะ อันนี้กิ่งไม้มันบังเอาไว้ ก็ได้ขนาดเอ่อ หนึ่ง เกือบสองแล้วล่ะครับ สองในสามแล้วล่ะ แต่ว่า เราให้ได้ขนาด อีกนิดนึงนะครับ ประมาณสัก ประมาณตรงนี้ดีกว่านะฮะ นี่ตรงนี้ จื๊บเนี่ย ให้เขาแบบว่าอั้นๆกันเลยทีเดียวนะฮะ นี่ให้เขาแบบ ใหญ่กว่านี้นิดนึงประมาณเนี้ย ถึงจะ ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ ชืบ เราค่อยตัด เพราะตอนนี้ได้แค่ หนึ่ง สอง สองหน่อยๆยังไม่สองเยอะ ยังไม่สอง สองในสามเต็มนะครับ ยังแค่หนึ่งแล้วก็ครึ่งหนึ่งนะคะ ให้ประมาณนี้นะคะนี่ อันๆกันเลยทีเดียวเราค่อยตัดเขียงตรงนี้ นี่ แล้วทำเป็นกิ่ง หน้าต่อไปนะครับ ก็ทำก็ต้องระวังนะคะ เพราะเดี๋ยวนิ้วมันไปถูก มันไปถูกกิ่งเนาะ นิ้วมันไปถูกกิ่ง กิ่งนี้ก็ไว้ก่อนนะคะผมจะเอาทิ้งลวดเอาไว้เพื่อเอาไว้เข้าเข้า เข้าลวดตรงนี้อีกครั้งนะคะเพราะว่ากิ่งยังอ่อนอยู่เนาะ นะครับผมเข้าลวดไว้ตรงนี้เพียงแค่กิ่งหนึ่งพอนะครับ ความจริง ความจริงกิ่งหนึ่งตรงนี้มันชิดไปนะครับถ้ากิ่งมันอยู่ประมาณสัก ตรงนี้นะฮะนี่ตรงนี้เห็นไหมฮะถ้ามันอยู่ประมาณตรงนี้ได้เลย แต่ช่างเหอะนะคะไม่เป็นไรผมคิดว่าแค่ทำให้เป็นพุ่มๆตรงนี้ก็พอนะ ความคิดผมนะครับความคิดส่วนตัวนะ แล้วผมยังไม่ได้แกะยังไม่อยากแกะไม้ตัวนี้ออกนะคะเพราะว่า ถ้าแกะปุ๊บแล้วผมได้แทงเข้าไปใหม่อาจจะกระทบกระเทือนกับรากนะครับ ดังนั้นขอไม่แกะไม้แล้วค่อยมาดูตอน เขาได้ขนาดจริงๆเลยแล้วกัน วันนี้เป็นวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะคะ ก็ได้เวลาแล้วนะครับที่จะตัดน้องนะฮะ ตรงนี้นะฮะอ๋อผมขออนุญาตวันนี้ผมไม่ได้ถือ ขาตั้งกล้องมานะครับวันนี้ผมจะ มันก็เลยดูกดตะกุกตะกักนิดนึงนะผมจะตัดได้เวลาตัดเขียงที่หนึ่งสอง สามเขียงที่สี่นะครับ อี พี สี่ เพราะว่าเขาได้ขนาด สองในสามส่วนแล้วนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยไว้นี่น้องเขาจะโตกว่านี้อีกนะคะแต่ถ้าเราปล่อยไว้อาจจะบวมแล้วก็ไปเอ่อ มันไม่ลดหลั่นกับตัวนี้นะคะอาจจะทำให้เท่ากันไปเลยแล้วมันก็ไม่สวย เอาละคนนี้ผมจะตัดทดตรงนี้นะคะแล้วก็ แล้วก็กิ่งตรงนี้นะคะก็ได้แล้วนะครับ โอเคผมจะตัดทดเลยนะคะ เพราะผมจะต้องใช้อันล่างตาล่าง ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับตัดออกเลย ดึงออกไปไกลๆนะคะ นะคะ เสร็จแล้วเรามาตัดตรงนี้กันนะครับ ตานี้นะคะ การทำอาจจะไม่สวยนะคะคุณผู้ชมต้องบอกก่อนนะคะว่าผมยังมือใหม่อยู่นะ โอเค เอาไว้อัปเดตตอนที่ยอดนะครับ ยอดตรงนี้นะคะ กิ่ง กิ่งที่สี่เนี่ย นะกับกิ่งยอดออกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันพร้อมกับเข้าลวด ดัดส่วนนี้ ส่วนกิ่งกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้นะฮะก็กิ่งนี้นะฮะ นะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอให้แตกยอดก่อนนะครับ เราเจอกัน วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ ตัดรากแล้วก็เปลี่ยนดินนะครับ แล้วก็เขียงสี่นะครับ ภายในเจ็ดวันน้องไม่แตกตาเลยนะครับ ก็ เลยต้องเอาใส่ถุงอบต่อนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตสถานการณ์นะครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่สี่มีนาคมนะครับ กิ่งคอออกมาแล้วนะครับ ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ นี่นะฮะ ไว้จะอัปเดตอีกนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ เอ่อผมได้ทำการ ขออนุญาตนะ ผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ พอดีวันนี้ เอ่อรอให้กิ่งเขางอกแล้ว ผมก็เลยทำการ ดูก่อนที่ว่ากิ่งเขายืดไหม ปรากฏว่ากิ่งนี้นะคะ กิ่งนี้นี่นี่ เขายืดมาถึงตรงนี้เลยนะคะ ซึ่ง ซึ่งมันสัดส่วนแล้วมันไม่โอเคนะครับ เนี่ย ผมก็เลยตัดตรงนี้ออกคึบเพื่อให้เขาแตกยอด แล้วผมจะ ต่อข้อนะครับ ซึ่งผมจะเลือกเอาเป็นข้อนี้นะคะ ข้อนี้นะครับ ข้อนี้ ข้อนี้ ข้อนี้ตัดออกนะครับ แต่เอาไว้ก่อน รอให้เขาใหญ่ยาวกว่านี้นิดนึง ส่วน ส่วนกิ่งนี้นะครับ ผมก็จะ มีสองกิ่งให้เลือกที่ผมจะเอานะครับ คือกิ่งนี้นะครับ กับกิ่งนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เขามาอยู่ เป็นกิ่งข้างหน้าแบบนี้นะครับ ข้างหน้าตรงนี้นะคะ ขวาซ้ายขวาซ้ายสลับกันไปนะครับ ผมจะเข้าแล้วนี่กิ่งนี้เป็นกิ่งหลังนะครับ ผมก็จะใช้กิ่งนี้เป็นแขนงแรก อันนี้เป็นกิ่งเมน นะครับ ไม่แน่อาจจะเอาตัวนี้นะครับ หรือเอาตัวนี้ ตอนแรกอ่ะ ผมว่าจะเอ่อ บิดกิ่งต้นอ่อนๆนะครับ แต่ทีนี้พอตอนเนี่ย พอตอนนี้มันกิ่งมันแข็งมาก แล้วใช้ลวดเส้นใหญ่ปุ๊บ ทีนี้กิ่งมันก็หักเกิดอาการหักอ่ะ ผมก็เลยปล่อยเลยตามเลยนะครับ ก็จะมีกิ่งกิ่งเมนตรงนี้ครับ ก็เลยมันน่าจะมันจะอยู่บนกับล่างก็เลยไม่สวยก็เลยว่า เดี๋ยวเอาตรงนี้แล้วกันค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา เข้าลวดตรงนี้นะครับ ผมจะเอาตานี้นะครับ หลังจากตอนแรกมัน มัน เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ข้อมันยืดถึงนี่เลยนะครับ ผมก็ทำการตัดทดแล้วมันก็จะเกิดตรงนี้มาใหม่นะครับ เกิดตาตรงนี้มาใหม่ ผมคิดว่าผมจะเอาตานี้นะครับ ตอนแรกผมจะเอาตานี้ แต่มีความรู้สึกว่ามัน มันตรงนี้นะคะ ตรงนี้เห็นไหมนะตัวนี้มันจะปึ๊บ มันจะ มันจะตั้งตรงเกินเกินไปนะคะ ผมก็เลยเลือกที่จะเอาตานี้นะครับ เพราะว่าตานี้เขาก็จะไม่ไม่ตั้งสูงเหมือนไอ้ตัวนี้นะคะ ไอ้ตัวนี้มันแบบชึบนี้เลยนะ แล้วผมก็จะเอาตานี้เลยนะครับ ส่วนกิ่งยอดผมก็จะเลือกเอาตานี้นะครับ แล้วก็เข้าลวดบิดนะครับ ตอนแรกมันก็ข้อยืดเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยทำการต่อข้อนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บแผลแล้วก็มาเข้าลวดให้ดูนะครับ ครับ ผมได้ตัดสินใจแล้วนะครับ ตอนแรกผมว่าจะเอากิ่งนี้นะครับ ที่ผมต่อข้อมาตรงนี้นะฮะ เป็นกิ่งหน้านะครับ แต่พอดูไปดูมากิ่งหน้าถ้า ถ้าพุ่มของเขากว้างขนาดนี้นะครับ มันจะ มันจะไปบังนะคะ มันจะไปบังเอ่อ ยอดของตรงนี้แน่นอนนะครับ ดังนั้นผมจะใช้กิ่งนี้แทนนะครับ เพื่อที่จะให้เขาอยู่ ประมาณนี้นะครับ พุ่มกิ่งนะครับ ก็จะยัง มันก็จะยังเห็นเอ่อ ส่วนยอดอยู่นะครับ แต่ถ้าเราเอากิ่งนี้นะคะ มันก็จะถ้าเกิดพุ่มกิ่งมาอย่างนี้นะคะ สมมติพุ่มกิ่งนะ ผมตีเป็นวงกลมอย่างนี้นะ วงกลมแบบนี้นะครับ ถ้าพุ่มกิ่งมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ มันจะบังแน่นอนนะครับ บังยอดเนี่ย ยอดตรงนี้นะเนี่ย นะครับ ดังนั้นผมจะใช้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เขาอยู่ตรงนี้ ด้านหน้าอยู่ตรงนี้นะ ก็จะไม่บังมากนะครับนี่ ด้านหน้าของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวดูก่อน เนี่ยถ้าใช้ เนี่ย เอาละเดี๋ยว ผมจะเก็บแผลตรงนี้ให้ดีก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเข้าลวดกันนะครับ ส่วนกิ่งตัวนี้ขอบอกไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ากิ่งเนี้ย คุณผู้ชมเห็นไหมคะ กิ่งเนี้ยนะ กิ่งนี้มันจะดูแปลกๆนะครับ กิ่งนี้มันจะดูแบบว่า เสมอกับเสมอกับกิ่งกิ่งที่สองนะครับ กิ่งหนึ่งกิ่งหนึ่งเสมอกับกิ่งที่สองมันไม่สวย ผมอยากให้กิ่งหนึ่ง เป็นเหมือนกิ่งนี้นะครับ นี่นี่นี่ มันดูพลิ้วไหวดูอ่อนช้อยนะครับ กิ่งนี้ดูแข็งๆไปนะครับ โทษนะฮะเอ่อ กิ่งนี้เขาดูแข็งๆไปนะครับ แต่ว่ามีตายอดตรงนี้ก่อนนะคะมีตายอดตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวผมจะดูอีกทีนะว่าผมจะตัดออกไหมนะครับสำหรับกิ่งตัวนี้นะ เวลามองไกลๆแล้วมันดูแบบแปลกๆมันดูแข็งๆนะมันไม่เหมือนกับกิ่งนี้นะนะ เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนะครับ ไม่แน่ผมอาจจะตัดตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้กิ่งตรงนี้นะคะนี่นี่เห็นไหมฮะ โอเคเดี๋ยวมาดูตอนที่ผมเก็บแผลก่อนนะครับ ระวังตากิ่งด้วยนะ ระวังมือเราไปโดนนะคะคุณผู้ชมจนป่านนี้ผมยังไม่มีเอ่อ ครีมอะไรนะครีมปากนกแก้วเลยนะ <laughs> ยังคงเป็นมือใหม่อยู่เลยนะคะคุณผู้ชมก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดผมได้ ทำอะไรไม่เอ่อ ไม่ไม่ ไม่ถูกตาต้องใจผู้ผู้ชมนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะคะผมก็เป็นมือใหม่อยู่นะคะ ก็ ทำเท่าที่มีนะครับมีอะไรก็ทำไปนะครับ อาจจะเป็นอาจจะไม่ไม่ ไม่ไม่ถูกใจคุณผู้ชมที่มีแล้วนะคะอาจจะดูขัดใจนิดนึงนะคะ อาจจะดูขัดใจขัดใจนิดนึงนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเค เอาละค่ะคุณผู้ชมผมก็จะทำการ จะให้ดูก่อนนะครับว่า มันต้องดูมุมนี้นะคะมุมมุมเมื่อกี้ไม่สวย นี่ต้องดูมุมนี้นะครับต้องต้องดูมุมนี้นะ นี่ ผมอย่างที่บอกกิ่งหนึ่งนะคะมันอยู่สูงกว่ากิ่งสองดังนั้นผมจะเอาตากิ่งตรงนี้นะคะอันนี้เล็กๆตัวนี้นะคะสร้างเป็นกิ่งหนึ่งใหม่นะครับ ผมไม่ ผมผมรู้อ๋อ ผมยอมที่จะเลี้ยงเสียเวลาใหม่นะคะเพราะผมชอบกิ่งสองมากเพราะกิ่งสองเขาดูมีความ เอ่อนะมีพริ้วไหวนะครับพริ้วไหวกว่า นี่ กิ่งสองดูมีความแบบ นะดูมีความอะไรนิดนึงนะคะแต่ว่ากิ่งหนึ่งจะดูแข็งทื่อตรงๆคุณผู้ชมว่ายังไงช่วยบอกมาในเม้นต์ด้วยนะคะว่าผมควรที่จะตัดกิ่งนี้ออกแล้วก็ ทดตรงนี้ใหม่ดีไหมเพราะว่ามันแข็งมากเลยคุณผู้ชม สบจังหวะที่เขาแตกกิ่งมาให้ใหม่ด้วยนะครับตอนแรกผมก็ไม่คิดอะไรหรอก เพราะ ตรงเนี้ยเขาแตกมาใหม่ผมก็เลยว่าก็เลยว่าจะนะ ตัดใหม่แล้วก็ทำใหม่ดีกว่า เสียเวลานะครับเอาล่ะทีนี้เรามาดู ตรงนี้กันนะครับกิ่งกิ่งจะว่ากิ่งหน้าก็ได้นะครับแต่ว่า หนึ่งสองสามสี่กิ่งสี่ก็ได้หรือกิ่งหน้านะครับนี่ก็เป็นกิ่งยอดนะครับ นะ ต้องดูมุมนี้นะครับนี่ นะฮะนี่ถึงจะดูดูดูมีอะไรนะครับ ตรงกิ่งกิ่งข้างหลังเรายังไม่ได้คัดออกนะครับก็อาจจะดูรกๆนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมพันลวดอย่างนี้ก่อนนะคะพันลวดแบบ safe ๆไปก่อน พันลวดแบบ ไม่ต้องพันแน่นนะครับแบบแบบไม่ต้องพันพันแน่นแบบนี้มากนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้เอ้ยไม่ต้องพันแน่นนะเดี๋ยวตรงนี้จะบวมนะครับ เอ่อการถ่ายคนเดียวมันเป็นอะไรที่ยุ่งยากลำบากมากเลย ดังนั้นผมจะเอ่อนำเสนอคลิปให้คุณผู้ชม กว่าจะนำเสนอคลิปให้คุณผู้ชมได้ชมเนี่ยมา <laughs> ทำคนเดียวค่อนข้างที่อาจจะยากหน่อยนะคะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยว อ่าโอเค ตรงนี้ก็จะเอ่อ มาข้างหน้าเพราะว่าเราจะต้องบิด บิดตากิ่งให้เขา นิดนึงนะครับ เอาละ เอาละค่อยๆเบาๆนะคะ เพราะว่า ถ้ากิ่งหักมานะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมจะไม่ได้มานั่งเสียใจเหมือนผมนะครับ นะคะไม่ได้มานั่งเสียใจเหมือนผมนะครับ อันนี้กิ่งนี่ด้านหลังเขานะ ด้านหลังเขาดูมีความสวยกว่าด้านหน้านะ <laughs> เอาดีๆนะว่าไหมเอาว่าไหมฮะ เอาละ ถ้ากิ่งหักมานะคะบอกไว้ก่อนนะคุณผู้ชมไม่ได้มานั่งเสียใจเหมือนผมนะ มีผมคนเดียวนั้นที่จะต้องนั่งร้องไห้และเสียใจนะ เพราะว่า ชุดนี้เป็นชุดกิ่งสุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากที่เราต่อข้อนะเพราะว่าเขาข้อยืดนะครับ อันนี้ชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่มีอะไรที่จะต้องแบบว่าเผื่อแล้วนะครับ คือถ้าตากิ่งตรงนี้เสียแล้วก็คือเสียเลยนะคะ ขอเตือนไว้ก่อน นะคะเอาละเข้าแล้วตอนนี้ฮะเดี๋ยวมาดูข้างหน้าก่อนนะครับ นี่ผมบอกแล้วไงว่าด้านหลังอ่ะ ด้านหน้าจะขี้เหร่กว่าด้านหลังนะ ดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังเห็นไหมด้านหลังจะดูมีมิติดูแบบความอ่อนช้อยตะปุ่มตะป่ำ นะ อันนี้ความแข็งก็ยังลดลดไปบ้างนะ แต่ แต่ข้างหน้านะคะ มาดูข้างหน้านี่ ไม่อยากจะบอกเลยดูดิ มันแข็งนะคุณผู้ชมว่าไหม <laughs> อยากจะเข้ามาคอมเมนต์ให้ เอ่อ ให้ผมรับทราบด้วยนะคะว่ามันแข็งหรือเปล่า คุณผู้ชมมองแล้วมันดูแข็งๆไหมนะคะ ตากิ่งนี้คงต้องระวังนิดนึงนะคะ คือทำบอนไซเนี่ยมันต้องโคตรใจเย็นเลยค่ะคุณผู้ชม ถ้าเราทำแบบใจร้อนๆนี่นะ โดยเฉพาะบอนไซจิ๋วนี่นะแบบเป็นอะไรที่แบบโอ้ยตายแล้ว นะคะ เอาล่ะผมจะนะ เอาล่ะผมจะต้องการบิดกิ่งนี้นะครับ ดังนั้น นะคะผมจะบิดเอาตอนนี้แหละ อย่าเสียนะ อย่าตาเสียนะครับ ค่อยๆบิดไปก่อน ค่อยๆบิดเล่นไปนะ โอเค นี่ค่อยๆไปนะครับค่อยๆไปทีละนิดนะครับ ค่อยๆไปนะคะคุณผู้ชม โอเค ถ้าไม่ถนัดก็เปลี่ยนด้านนะครับ ผมทำการเสริมลวดอีกนะครับอีกอันนึงนะครับ <laughs> นะครับ ที่ผมทำตรงนี้มันอาจจะยังไม่สวยงามนะคุณผู้ชมอย่าเลียนแบบนะครับสิ่งที่ไม่ดีของผมอย่าเลียนแบบนะ <laughs> นะครับก็เลียนแบบในสิ่งที่ดีๆก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมนะ ผมค่อนข้างที่ทำงานแบบไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยปราณีตสักเท่าไหร่นะเอาล่ะเสริมเสริมแล้วนะฮะ โอเคค่อยๆไปค่อยไป โอเค